สวัสดีค่ะ บ้านแนนเบเกอรี่นะคะ วันนี้นะคะแนนชวนทุกคนนะคะ มาแต่งเค้กแนวสายมุ้งมิ้งกลางๆนะ แบบไม่ได้มิ้งมากนะคะทุกคน เป็นวันนี้นะคะใช้เนื้อชิฟฟ่อนวานิลานะคะ แล้วก็วิปครีมเหมือนเดิมจ้า วันนี้นะคะมาในธีมเค้กแยมสตรอเบอรี่นะคะ นี่จ้าแล้วก็ปาดครีมขาวทั้งก้อนนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเน้นหน้าเค้กกันนะคะ วันนี้นะคะ ก็ปาดไปเลยค่ะ นี่นะคะ คือวิธีที่ว่าเป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะสำหรับคนที่ยังปาดครีมไม่เนียนนะคะ ปาดเองด้วยสปาตูล่าไม่เนียนนะคะ เราใช้ถุงบีบแบบแนนดูได้นะคะ เนี่ย อันนี้แนนมาแชร์เทคนิคให้นะคะ เนี่ยใช้แบบนี้เลย และเก็บความเรียบนะคะ ข้างๆเค้กด้วยไพ่นะคะ หรือสปาตูล่าจะลองปาดดูสักรอบหนึ่งก่อนนะคะ นี่แนนก็เนี่ยปาดตามคลิปเลยนะคะ ทุกคนลองดูนะคะ สำหรับคนที่ยังปาดครีมไม่ค่อยเก่งนะคะ แป้นหมุนสำคัญนะคะ ทุกคนสังเกตแป้นหมุนของแนนนะจะเป็นสแตนเลสนะคะ หนักๆหน่วงๆเลยค่ะทุกคนนะคะ สังเกตดูนี่ แล้วก็จะเก็บขอบเก็บลายนะคะ ด้วยไพ่แล้วก็จะบีบนะคะ วันนี้นะคะใช้หัวบีบด้านบนนะเป็น 2D กับ 1M นะคะ สีชมพูเนี่ยเป็น 1M สีขาวเป็น 2D นะคะ แล้วก็ใช้หัวบีบดอกไม้นะคะ เป็นละดอกไหนดอกแบบไหนก็ได้นะคะ สีเขียวนะคะ แต้มเป็นจุดเล็กๆนะคะ แล้วก็ใส่เยลลี่นะคะ เยลลี่สตรอเบอรี่เม็ดเล็กสีแดงนะคะ สัก2เม็ดนะ จุดละ2เม็ดแล้วกำลังสวยพอดีน่ารักน่ารักนะคะ ทุกคน แล้วก็เขียนหน้าเค้กเลยจ้า นี่เขียนเลยจ้า ชาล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 ี อามาสมันลากีเบเบชาลาลาลามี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  <laughs> นี่วันนี้พี่มอนมาอ้าวร้องเพลงพี่มอนไปค่ะ อังอังอังแต่เต้ไม่ได้สิกิ โดราเอ มอน วันนี้นะคะลูกค้า request มาค่ะว่าขอธีมมอนแล้วก็เป็นเค้กแยมสตรอเบอรี่นะคะ เนี่ยก็จัดให้นะจ๊ะทุกคนนี่ประมาณนี้ เน้น drop ด้วยสีขาวนะคะ จะได้ไม่หวานมากจนเกินไปนะเดี๋ยวจะมี drop ข้างล่างเค้กนะคะ ด้วยการบีบ dot สีม่วงลงไปนะคะ นี่เห็นไหม ไม่ได้ถ่ายตอนบีบให้นะคะ พอดีว่าลืมกดถ่ายเหมือนเดิมจากเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ ต้องแนนนะคะ แล้วก็แต่งด้วยดาวนะคะ แล้วก็โรยเม็ดมุกนิดหน่อยนะคะ ทุกคนนี่เป็นไง แอะ วิปครีมนะคะสำคัญมากต้องตีให้ดีนะคะ อย่าเหลวและแข็งเกินไปนะคะ นี่สวยไหม โอเค ฝากช่อง ฝากกดติดตาม ฝากหัวใจด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบายจ้า